ผู้หญิงทุกคนเลยหยุดฟังคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะบอกว่าคลิปนี้ผลิตมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะชาแดงบ้านคุณยายค่ะตอบโจทย์เรื่องมดซี่ของเรานะคะน้องมดซี่ของเราสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้ยังโอเคไหมยังดูอยู่ดีมีสุขไหมมีอาการแบบว่าตกคงตกขาวหรือเปล่านะคะมีอาการบางทีเรากินอะไรที่แบบว่ามันแซ่บๆใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดอาการแบบว่าคันมีกลิ่นอีกนะคะไม่ได้นะเธอเดินผ่านพัดลมแล้วเขาตกใจไม่ได้นะคะเธอจะต้องดูแลนะคะด้วยชาแดงบ้านคุณยายนะคะกล่องนี้นะมียี่สิบซองนะคะ แล้วหาวันหมดอายุหาเกือบตายสุดท้ายแล้วอยู่ใต้กล่องค่ะมีอย.ให้เรียบร้อยนะคะเป็นสมุนไพรมีความหวานจากหญ้าหวานทานง่ายไม่ฝาดไม่เฝื่อนด้วยนะคะสิ่งสำคัญเลยคือรากสามสิบเกาเครือขาวไม้นมนางแล้วก็ขาหดนะคะแล้วที่สำคัญยารีแพร์ค่ะน้องมดซี่ของเราจะได้แบบแจ่มใสแข็งรงแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงนะคะหนึ่งกล่องค่ะยี่สิบซองนะในตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้จัดโปรนะหลังจากนี้ราคาจะปรับแล้วนะสนใจหรือว่าดูดูอยู่หรือมีปัญหาอยู่รบกวนจิ้มได้ในตะกร้าเลยนะจ๊ะ